สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงค่ะแอปเปิลค่ะ
สวัสดีค่ะ คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
เจอกับเราค่ะ คุยข่าวบันเทิงวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะคะที่ 2 มิถุนายนค่ะก็ถือว่าเป็นวันหยุดของใครต่อใครอีกหลาย
ค่ะ
ๆ คนนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนกันค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวความเคลื่อนไหวของคนบันเทิงในหน้าหนังสือพิมพ์ ตลอดทั้งสัปดาห์นะคะที่ว่าเป็นกระแสร้อนๆเนี่ยมาฝากคุณผู้ชมกันเช่นเคยค่ะเริ่มต้นที่ข่าวแรกเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าตกใจแล้วก็ช็อกมากเมื่อได้เห็นข่าวนี้นะแล้วก็รวมไปถึงภาพที่มันหลุดลงมาจากคลิปนะคะ
อืม ภาพ <laughs> ใช่ค่ะ
ของพี่เสกโลโซของเราหลังจากที่ไปแสดงคอนเสิร์ตอยู่จังหวัดหนึ่ง
อืม
แล้วหลังจากเล่นเสร็จแล้วเกิดอารมณ์อะไรยังไงไม่ทราบ มีการเคลี้ยเขาเรียกขว้าง
ฟาด ใช่ค่ะ
ฟาดกีตาร์ของตัวเองเนี่ยนะที่ตัวเองเล่นอยู่เนี่ยนะคะ
อืม
ลงบนเวทีทำเอานะคะเขาเรียกว่าคนดูถึงกับตกอกตกใจว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่แล้ว ค่ะ
ก็โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาว่าเมายาบ้างละกลับไปเล่นยาบ้างละหรือแม้กระทั่งว่าป่าเถื่อนบ้างละ
อืม ค่ะ
วันนี้ค่ะสยามดาราค่ะเขาก็เลยลงแบบนี้เลยจ้าเสกยันไม่หวนเล่นยากล้าวเป็นลูกผู้ชายพอ
อืม
ชัดเจนมากค่ะสำหรับพี่เสกโลโซของเราค่ะ
ค่ะ
งานนี้สยามดาราเราก็ไม่รอช้าเองค่ะ ก็จับมาพูดคุยกันนะคะบอกว่าเสกโลโซค่ะ แจงคลิปทุ่มกีตาร์เป็น feeling เพลงร็อก
เออ
เผยศิลปินต่างชาติก็ทำกัน วอนอย่ามองว่าเป็นการแสดงความป่าเถื่อน หรือว่าตนเป็นคนเลว
ค่ะ
รับรู้สึกแย่ที่บางคนคิดว่าตนกลับไปใช้ยาเสพติดอีกครั้ง ลั่นเป็นลูกผู้ชายพอเลิกก็คือเลิกไม่มีทางกลับไปทำผิดอีกนะคะเขาบอกว่าจากกรณีที่นักร้องเพลงร็อกรุ่นใหญ่ชื่อดังนะคะพี่เสกโลโซของเราเนี่ยนะจ๊ะเกิดมีเรื่องฉาวขึ้นมาอีกครั้ง
อืม
เมื่อมีคลิปเจ้าตัวค่ะกำลังร้องเพลงระเบิดอารมณ์ทุ่มกีตาร์ที่ตัวเองเล่นอยู่นี่นะจ๊ะพร้อมทั้งกระทืบซ้ำกลางเวทีคอนเสิร์ตที่จังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
เผยภาพนะคะเขาบอกว่าภาพเนี้ยมันเผยแพร่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะจนกลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะอย่างหนักนะคะซึ่งทางพี่การนะคะวิภากรภรรยาของพี่เสกโลโซค่ะก็ได้ออกมาชี้แจงถึงข้อความนี้แล้วก็โพสต์ผ่าน
ค่ะ
Facebook ส่วนตัวนะคะว่าคลิปที่พี่เสกพังกีตาร์เนี่ยที่ตะวันแดงนะคะขอนแก่นเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นคอนเซปต์อัลบั้มชุดใหม่ที่จะออกเขาเรียกว่าเป็นแนวเพลงแบบฮาร์ดร็อกสไตล์ใหืม่ๆที่มันต้องดุเด็ดเผ็ดมันเร่าร้อน
อ ม ค่ะ ก็เลยเด็ดไปซะขนาดนั้น
ถูกต้องค่ะ แล้วก็นะคะเขาบอกว่านะคะเร็วนี้ก็จะมีการได้พบกับเพลงใหม่กับซิงเกิลใหม่ของพี่เสกด้วย เขาบอกว่าชื่อเพลงว่าขอตายในอ้อมกอดเธอโดนใจมากขอบอก แล้วเขาบอกว่าที่ทำแบบนี้เพราะว่าต้องการจะสื่อให้รู้ว่าวันที่ 4 มิถุนายนนี้อีก 2 วันพี่เสกจะเปิด
ค่ะ
แถลงข่าวเปิดอัลบั้มและซิงเกิลใหม่ของตัวเองแนวเพลงฮาร์ดร็อกนั่นเองจ้า
อืม ค่ะ
ล่าสุดค่ะเขาบอกว่าเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมานั่นเองค่ะพี่เสกนะคะได้เปิดใจผ่านรายการเรื่องเล่าเช้านี้หรือของพี่สรยุทธ์นั่นเองค่ะว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยตนเป็นคนโพสต์ลง Facebook เองทั้งหมด
อืม
นะคะ แล้วก็เป็นการเล่นคอนเสิร์ตที่จังหวัดขอนแก่นเป็นการแสดง feeling นะคะอารมณ์ของเพลง
ค่ะ
นะคะแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแสดงอารมณ์แบบนี้ศิลปินร็อกเนี่ยต่างชาติเนี่ยเขาก็ทำกันเยอะแยะค่ะน้องเบลค่ะเขาบอกนี่ยกตัวอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเจมี่เฮดริกนะคะวง
อื ม
The Who หรือแม้แต่นะคะจิมมอริสันนะคะเนอร์วาน่าแต่คนไทยเนี่ยอาจจะรับไม่ได้นะคะเขาบอกว่าไอแนวดนตรีฮาร์ดร็อกแบบเนี้ยมันจะต้องแสดงถึงอารมณ์ให้ถึงเพลงถึงแก่นคือมันต้องแบบมีอารมณ์ร่วน
ค่ะ เหมือน เหมือนมีอารมณ์เข้าไปมันถึงจุดสุดๆไปเลยอะไรอย่างนี้
ประมาณแบบนี้คือระบายอารมณ์ออกมาเก็บอัดอั้นอะไรไว้ก็นั่นแหละเอาออกมาให้หมดประมาณแบบนั้นจ้ะแล้วเขาบอกว่าด้วยดนตรีเนี่ยมันเป็นแนวฮาร์ดร็อกแล้วก็
ค่ะ กับเหมือนกับเสียงดน อืม
rock and roll เลยต้องแสดงอารมณ์ออกมาแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วพี่เสกยังทิ้งท้ายด้วยว่าการเขวี้ยงกีตาร์หรือกระทืบกีตาร์บนเวทีเนี่ย
ค่ะ
ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกมีมาก่อนหน้านี้แล้วหลายครั้ง
อืม
ไม่น่าจะแปลกใจ
อืมก็คือที่ทำมาหลายๆครั้งมันไม่เป็นข่าวแต่ว่าพอครั้งนี้ก็เลยเป็นข่าวเป็นกระแสขึ้นมา
ใช่ใช่แล้วก็ถูกโยงไปว่าพี่เสกของเราเนี่ยกลับไปใช้ยาเสพติดอีกครั้ง
อืม
ก็เลยนะคะวันที่ 4 มิถุนายนนี้รอดูแล้วกันนะคะว่าพี่เสกเนี่ยจะนัดนะคะนักข่าวนะคะไปแถลงข่าวเปิดอัลบั้มและพูดถึงเปิดใจถึงกรณีนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะติดตามความเคลื่อนไหวของข่าวนี้มาฝากคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาทางด้านหนังสือพิมพ์สยามบันเทิงกันบ้างดีกว่าค่ะกับข่าวของหนุ่มหมากปริญค่ะจะเป็นกรอบเล็กๆทางด้านล่าง
ค่ะ
นี่ค่ะอันนี้หมากทิ้งวิวซบคิมเบอรี่นี่
นี่ค่ะ ด้านล่างค่ะเขาบอกว่า
เห็นไหมคะเล็ก
จินยืนยันค่ะนะคะไม่ใช่ขอโทษค่ะหมากทิ้งวิวซบคิมเบอรี่นะคะกรอบล่างๆนี้ถ้าเรานะคะยังจำกันได้นะคะสำหรับกรณีของนะคะ การโพสต์ข้อความของน้องคิมเบอรี่ที่ส่งถึงหนุ่มหมากปริญ
ๆค่ะ
ก่อนหน้านี้ว่าคิดถึงนะหลายคนเลยบอกว่าเอ๊ะมันยังไงยังไงกันอยู่
อืม ค่ะทางด้านในเขาก็บอกว่าเป็นคู่จิ้นกันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มหมากปริญค่ะและนางเอกสาวคิมเบอร์รี่หลังจากประกบคู่ในละครกันมาหลายเรื่องแต่ล่าสุดก็มีกระแสข่าวออกมาว่าทั้งคู่เนี่ยซุ่มเป็นกิ๊กกันอยู่เนื่องจากสาวคิมเนี่ยได้ส่งข้อความว่าคิดถึงนะผ่านทางไลน์เนี่ยนะคะไปให้หนุ่มหมากนั่นเองเมื่อผู้สื่อข่าวของหนังสือพิมพ์เนี่ยได้เจอกับหนุ่มหมากก็เลยขอสอบถามเลยค่ะเรื่องที่หลายคนสงสัยว่าทั้งคู่เนี่ยแอบคบหากันแล้วก็แอบเป็นกิ๊กกันอยู่เนี่ยจริงไหมหนุ่มหมากก็ตอบเลยค่ะผมว่าไม่ได้มีอะไรหรอกเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็เม้นแล้ว แล้วก็แต่ละคอมเมนต์ใน IG เนี่ยค่ะก็เม้นต์กันแบบนี้อยู่แล้วกับทุกๆคน เราก็สนิทกันแบบนี้อยู่แล้วด้วยความจริงใจ เราก็เม้นต์ไม่ได้คิดอะไร ก็อยากให้เข้าใจค่ะว่าเราเนี่ยสนิทกันจริง ๆ แล้วก็รู้จักกันมานานแล้วด้วยเข้ามาในวงการเนี่ยพร้อม
อืม
ๆ กันค่ะ มันเหมือนพี่น้องกันครอบครัวเดียวกันมากกว่า เมื่อผู้สื่อข่าวถามต่ออีกว่า หลังจากมีกระแสข่าวดังกล่าวออกมาได้พูดคุยกับนางเอกสาวคิมเบอร์รี่หรือเปล่างานนี้พระเอกหนุ่มก็ตอบเลยค่ะ ยังไม่ได้คุยเลยครับ คิดว่าคงต้องคุยเพราะค่อนข้างจะกระทบกับใครหลายคนต้องระวังมากขึ้นไหมเขาบอกว่าไม่ครับ
อืม
อยากจะบอกว่าก็ทำตัวเหมือนเดิม คือเราเนี่ยสนิทกันอยู่แล้วมันไม่ได้มีอะไร
ค่ะ
แล้วก็การที่ส่งข้อความหรือเมนข้อความใน IG หรือว่าอะไรอย่างนี้เป็นปกติอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเขาสนิทกันขำๆเขาบอกว่าเป็นพี่เป็นน้องกันไม่มีอะไรค่ะ
ค่ะ
เมื่อพอมีข่าวแบบนี้ออกมากลัวคนจะมองว่าเป็นผู้ชายเจ้าชู้ไหมหนุ่มหมากบอกว่าก็ผมอัธยาศัยดีไงพี่
อืม
ส่วนใครจะหลุดออกมายังไงผมก็
แล้วแต่
แล้วแต่ผมเนี่ยเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะอันนี้เขาตอบผู้สื่อข่าวก็ถามอีกว่าล่าสุดมีกระแสออกมาว่านางเอกสาววิววรรณรสเนี่ยกำลังซุ่มคบหากับพระเอกหนุ่มมาริโอเมาเลอร์เพื่อเป็นการประชดรักเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างหนุ่มหมากก็บอกว่ามีคนมาบอกข่าวนี้เหมือนกัน
อืม เออ อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ผมเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ควรจะรู้ ส่วนตัวเองก็รู้จักกับพี่โอมานานก็นับถือเขาเป็นพี่คนนึงก็ไม่มีวันที่เราจะทะเลาะกันเพราะเรื่องอย่างนี้หรอกครับอันนี้หนุ่มหมากเขาตอบ
ค่ะ ต้องบอกว่านะเป็นเรื่องที่มันชุลมุนวุ่นวายมากนะสำหรับหนุ่มหมากที่ก่อนหน้านี้เข้าไปพัวพันนะคะกับสาวคนนู้นสาวคนนี้โดยเฉพาะสาวคนล่าสุดน้องวิววรรณรส
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ก็มีกระแสประเด็นออกมาว่าก็ไม่ใช่คนขายอะไรนะตั๊กแตนทอด
ไม่ใช่คนใส่ตั๊กแต
ก็หายกันไปสักพักก็กลับมาอีกแล้วก็ยอมรับว่าไปเที่ยวกันมาอีกก็เลยยังสงสัยอยู่ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นอย่างไรพอเกิดกรณีว่าสาวคิมเบอรี่ของเราเนี่ยส่งข้อความว่าคิดถึงผ่านไลน์ไปให้นะคะหลายคนก็เลยจับประเด็นว่าเอ๊ะหรือว่าทั้งคู่นี่จะแอบมีความสัมพันธ์นอกเหนือจากคำว่าเพื่อนหรือเปล่าอะไรประมาณแบบนี้
น ค่ะ อืม ใช่เพราะว่าดูจากภาพดูจากอะไรที่หลุดออกมาเนี่ยเหมือนสนิทกันมากเกินไปไหม
ใช่ใช่แต่เราต้องยอมรับค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นคิมเบอร์รี่เองหมากเองณเดชน์หรือแม้แต่ยาย่าทั้ง4คนนี้เข้าวงการมาพร้อมๆกันนะคะและแน่นอนค่ะเขาอยู่สังกัดช่องเดียวกัน
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
เขาต้องสนิทสนมกันเป็นเรื่องธรรมดาไอ้คำว่าคิดถึงนะรักมากอะไรคือมันเป็นเรื่องปกติ
ใช่แล้ว
อะไรประมาณแบบนี้ที่คนเป็นเพื่อนกันก็สามารถส่งให้กันได้นะคะและที่สำคัญค่ะตอนนี้น้องคิมบอกว่าคือเขาว่า
ใช่ค่ะ
ต้องระวังมากขึ้นนะคะว่าจะส่งอะไรถึงใครหรือแม้แต่เพื่อนเนี่ยืเพราะว่ากลัวจะมีผลกระทบต่อคนรอบข้างโดยเฉพาะหวานใจของสาวคิมเองด้วย
อ ม ค่ะ
งานนี้นะคะก็เรียกว่าเคลียร์ทุกปัญหาไปอ่ะปิดอีกหนึ่งค่ะจากหนังสือพิมพ์สยามดารากันดีกว่าค่ะสำหรับเขาเรียกว่านะคะไซส์มินินะคะ
ค่ะ
กุ๊กกิ๊บสุมนทิพย์ค่ะงานนี้กุ๊กกิ๊บค่ะเขาขอลั่นเลยนะคะว่ากุ๊กกิ๊บลั่นไม่รอ
อืม
return มาริโอเปิดรับทุกคนแต่ขอเวลาจ้า
อืมแสดงว่าแบบนี้ทำใจได้แล้ว
ชัดเจนมากนะคะ ทำใจหรือเปล่าอะไรไม่รู้แต่กุ๊บกิ๊บลั่นเลยค่ะว่าไม่ขอ return โอแล้วก็ไม่คิดจะรอผู้ชายคนนี้ด้วยนะจ๊ะเขาบอกว่านักแสดงสาวไซส์มินิกุ๊บกิ๊บพ้อไฟรักอดีตแฟนหนุ่มมาริโอเมาเลอร์ดับไปเลยก็ดีหลังฝ่ายชายออกมาให้สัมภาษณ์หมดสิทธิ์ลุ้น
ค่ะ
return ยันชัดไม่เคยรอลมหวนรับคุยพิษแต่สัมพันธ์คืบได้แค่พี่น้องเท่านั้นอ่ะด้านืในนะคะของสยามดาราเขาก็บอกเลยว่าดูทะแม่งทะแม่งเหมือนจะจากกันไม่ดีนะคะหรืออย่างไรสำหรับเรื่องราวอดีตความรักนะคะคู่รักดารานะคะวัยกระเตาะอย่างนักแสดงสาวไซส์มินินะคะกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์กับนักแสดงหนุ่มหล่อนะคะมาริโอเมาเลอร์หรือพระเอกพันล้าน
อ ม ค่ะ
นะจ๊ะ
อืม
ก็บอกว่าก็ยังตกเป็นข่าวข้องเกี่ยวกันอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรเป็นข้อสงสัยว่าก่อนหน้านี้ทั้งคู่เลิกกันจำได้ไหมว่าคนที่บอกออกมาบอกเลิกเนี่ยบอกข่าวให้กับนักข่าวเราก็คือหนุ่มโอ
<laughs> ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ยืนยันว่าเลิกแต่กุ๊กกิ๊บบอกว่ายังไม่ได้เลิก
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องยอมรับความจริงว่าเลิกกันจริงๆ
อืมเพราะว่าฝ่ายชายเป็นคนออกมาพูดชัดเจนขนาดนี้
ใช่แล้วถามถึงสาเหตุของการเลิกลาทั้งคู่ก็บอกว่าไม่ได้มีมือที่3อย่างแน่นอนเพราะว่าตอนนั้นนะหนุ่มโอเองก็ถูกว่าสาวใหม่เนี่ยเข้ามาเป็นมือที่ 3ระหว่างความรักของเขากับกุ๊บกิ๊บ
ค่ะ อืม ค่ะ
ด้านกุ๊บกิ๊บเองก็มีกับหนุ่มนะ
มีข่าวกับหนุ่มๆเหมือนกันอืม
อะไรประมาณแบบนี้นะคะก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ลงตัว
ค่ะ
ถามว่าก่อนหน้านี้เจอกุ๊บกิ๊บทั้งโอด้วยเนี่ยจบกันดีไหมโอเองก็บอกว่าไม่ขอพูดถึงกุ๊บกิ๊บเองก็บอกว่าจบดีค่ะเรายังเป็นเพื่อนกัน
อืม ค่ะ คือตอบไม่ตรงกันสักคนหนึ่ง
สักครั้งเลยแต่ล่าสุดเจอมาริโอถ้าจำไม่ผิดนะ
<laughs> ค่ะ
สัมภาษณ์มาริโอมามาริโอยังบอกถามต่อว่ามาริโอตอนนี้ติดต่อกุ๊บกิ๊บบ้างไหมบอกว่าไม่แล้วเพราะว่าต่างคนต่างทำงานต่างคืนต่างใช้ชีวิตของกันและกันแต่ด้านกุ๊บกิ๊บบอกว่าก็ยังมีโทรติดต่อกันบ้าง
ไม่ อ ม ค่ะ อืมงง
มันก็เลยไม่รู้บทสรุปว่าสรุปแล้วคู่นี้เขาจบกันแบบไหนเขาลงเอยกันยังไงแต่ว่าวันนี้ค่ะชัดเจนมากสาวกุ๊บกิ๊บบอกเลยค่ะว่าไม่รอ
ค่ะ
return แน่นอนจ้ะเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคะเขาบอกว่าคนเราเนี่ยเวลาเลิกลากับแฟนหนุ่มเนี่ยอย่าปล่อยให้ตัวเองเนี่ยร่วงโรยหรือโทรม
อืม ใช่ต้องทำตัวเองให้ดูดีขึ้นสวยขึ้น
แล้วกุ๊บกิ๊บก็เป็นเช่นนั้นมีหนุ่มๆมาดอมดมเยอะแยะมากมายงานนี้ก็รอดูกันต่อไปนะจ๊ะว่าหนุ่มคนไหนจะมาพิชิตใจไซส์มินิคนนี้นะคะสำหรับกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ค่ะแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
กระหน่ำซัมเมอร์ B1 นวัตกรรมใหม่ล่าสุดสำหรับภายในคุณผู้หญิง เพิ่มความขาวเนียน สว่างใส ดูดีมีออร่า
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ B1 ค่ะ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 
ด่วนสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายเดี๋ยวนี้ จัดใหญ่ให้รวยกันไปเลย ซื้อ 1 ลังแถม B1 มูลค่า 280,000 บาท ซื้อ 3 ลังแถม B1 มูลค่า 940,000 บาท ซื้อ 5 ลังแถม B1 มูลค่า 1,740,000 บาท ซื้อ 15 ลังแถม B1 มูลค่า 6,100,000 บาท ซื้อ 30 ลังแถม B1 มูลค่า 13 ล้านบาท ซื้อ 50 ลังแถม B1 มูลค่า 22 ล้านบาท แถมงบโฆษณาทีวี วิทยุชุมชนเพื่อส่งเสริมการขายอีกเพียบ สนใจโทร 085 666 8347 084 099 9347 084 938 1183 สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอิน